เดี๋ยววันนี้มารีวิว Kobelco SK024 เทียบเท่า PC 30 กับแท็กยางใหม่ สวยๆ เฟรมสวย ไล่ไฟเปลี่ยนเบาะ เก็บงานกับไมล์ 1,800 ชั่วโมงเองครับ เก็บสีใหม่ พวกของเหลวเปลี่ยน ถ่ายใหม่ทุกจุดกับเครื่องยันม่า3สูบ เครื่องแห้ง กองโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่ หม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนน้ำยา ปั๊มไฮดรอลิก แห้ง สวยๆ เฟือง sprocket roller ไม่แตกแน่นทุกลูก ตัวเดินแห้งๆเลยครับ ก่อนส่งเดี๋ยวจะต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่รอบนึง อัดจระบีให้ใหม่ทุกจุด ปุ้งกีใหม่ บูทสลักเก็บรวมให้ใหม่หมดเลยครับ ลอง test ระบบดูครับว่า จะ เร็วแค่ไหน เครื่องติดง่าย ยกบูมลงบูม ปกติเร็ว กดตัว แรงเหลือๆตัวเดินเร็ว แรงมาก ทำงานเร็ว อาร์มเข้าอาร์มออกเร็ว สวิงไม่ไหล พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ใบมีดแรง ท่านใดที่